เอาละครับมาติดตามกันครับคู่ VIP ครับอีกหนึ่งคู่ครับ อ่าผ่อนคลายกันก่อนนะฮะเดี๋ยวไปตื่นเต้นกันต่อในรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครับระหว่าง หลอกวิทยากับไผ่ล้อมนะครับในคู่ต่อไปนะครับ อ่ะรายการดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณ เจ อาร์ Furniture ครับจำหน่ายไม้สร้างบ้านไม้แปรรูปทุกชนิดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งราคาโรงงานครูโมใจดีรถมือสองบริษัทชูไกรทองพาณิชย์จำกัดชูไกรทองร้านวัสดุก่อสร้างครบวงจรสินค้าดีมีคุณภาพต่อกับวัสดุก่อสร้างนึกถึงชูไกรทองพาณิชย์และคลินิกกระดูกและข้อคลินิกหมอยอดปิติกโดยนายแพทย์ยอดปิติกตั้งตรงจิตอยู่ที่ถนนช่อแฮตรงข้ามโรงเรียนเทพิทักษ์วิทยาโทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า สอง สอง และต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้อำนวยการโรงเรียน Wilaikiat อุปถัมภ์ด้วยนะครับผู้อำนวยการแสงเดือนคำมาด้วยครับเอาละครับไปชมกันครับกับ VIP คู่ที่สองครับ ซี ที หนึ่งสองห้านี่อยู่ในเสื้อสีแดงแถบขาวแถบ เขียวนะครับในขณะที่เพื่อนครูเด่นชัยเสื้อสีเขียวครับเริ่มครับเตะไปนี่ครับ เปิดก่อนเลยครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันครับคู่นี้ครับ ระหว่างนี้อาจจะหยุดเสียงบรรยายแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับกับคู่ที่แล้วครับ เอาละครับเตะมุมครับนี่ครับ โมงเข้าไปครับ ทำอย่างไรอ้าวระวังบอลคู่ครับโอ้ย เอาไปต่อครับ เอาละครับต่อบอลกันไปครับ ซี ที หนึ่งสองห้าครับ เอา ไปครับ เดี๋ยวดูว่าเครื่องจะติดหรือเปล่าครับนี่ครับ ซี ที หนึ่งสองห้าครับเครื่องต้องติดไวเลยครับ ลองยิงครับไม่ตรงกรอบ ไปครับ ลุยต่อครับ เตะติดครับ เอา ทำอย่างไรครับ ยิงติดครับเอาแล้วก็ หลับบอลไว้ได้ครับ ตอนนี้สี่โมงกับสามนาทีแล้วนะครับ เข้าสู่เวลาเย็นๆแล้วครับตอนนี้นะครับ ติดครับ เอาออกครับ ทุ่มบอลนะครับของเพื่อนครูครับ ฟาวครับฟาวของเพื่อนครู เอาไปครับ เตะขึ้นมาครับก็ข้ามคานออกไปครับ เตะขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับออกหลังไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูรูปภาพสวยๆนะครับก็ไปติดตามได้ที่ One Hand Photo ของพี่เคนนะครับไปดูรูปภาพสวยๆกันได้นะครับและก็ สำหรับใครที่อยากจะรอดูช็อตเด็ดช็อตมันนะครับติดตามได้ในทีเด็ด BEWZONE ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับทาง BEWZONE Channel ครับโอ้โหต้องบอกว่าได้หลายช็อตเลยครับวันนี้ครับ โอ้โห วันนี้เราได้เห็นดาวเด่นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับว่าดาวเด่นที่น่าสนใจในรายการนี้จะมีใครกันบ้างนะครับตอนนี้แอดมีมีในใจประมาณ หนึ่งถึงสอง คนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เอาเอายังไงครับ เอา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 ใจเย็นใจเย็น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 เย็น อ่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ตอนนี้เวลาเย็นแล้วนะครับใจเย็นๆครับ อ่าออกแล้วนะครับโอเคครับออกแล้วครับ เตะยาวไปชนคานโอ้ยเช็ดคานครับ หวดขึ้นมาครับ รับบอลไว้ได้สบายๆนี่ครับขว้างบอลมาครับ นี่ครับ ไปครับเพื่อนครูครับ พี เอ ครับ นัดแรกที่ผ่านมาของเพื่อนครูก็เสมอกับ เจ อาร์ Furniture แบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับสามประตูต่อสามนะครับคือนำก่อนสามประตูครับแล้วมาโดนตีเสมอครับสามประตูรวดเลย ไปแล้วครับโอ้โหเคลียร์ได้หรือเปล่ายังเคลียร์ไม่ได้ บางบอลนี่ เสียอันครับเสียอัน เสียอันเอาส่งมา นี่ครับต่อบอลกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ โอ้โหพลาดไปเอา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 ยังไงครับยังไงครับโอ้โห นี่ครับ หวดเข้าไปครับ เอาหาบอลแล้ววืดครับเอ้ย เอา โอ้โห น่าจะแหนนะครับโอ้โห โอ้ยเจ็บครับเจ็บเจ็บ เอาเอา เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวเอามาแล้วครับเปลี่ยนตัวเอา พี เอ ครับ พักก่อนครับ พี เอ พักก่อน เอาไปต่อครับ นี่ครับ ซี ที หนึ่งสองห้าครับ โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ครับ ออก ได้ทุ่มบอลนะครับตอนนี้เหลืออีกสามนาทีครับสำหรับ ครึ่งแรกของคู่นี้ครับระหว่างเพื่อนครูเด่นชัยกับ ซี ที หนึ่งสองห้าซึ่งยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เอา ไปต่อครับ นี่ครับส่งบอลมาเปิดไปจังหวะนี้เกี่ยวบอลแล้วก็ได้โมงครับเรียบร้อย เคลียร์ไม่ขาดครับบล็อกไม่อยู่ก็โดนโมงเลยครับแบบนี้ครับก็ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับ ซี ที หนึ่งสองห้าครับเอาละครับตอนนี้ เครื่องสตาร์ทติดแล้วครับ ซี ที หนึ่งสองห้า นี่ครับแสดงว่า โอ้โห ประเภทแบบมอเตอร์ไซค์ครับเครื่องติดเครื่องไวเครื่องแรงครับ อ่ะส่งบอลกันใหม่ อ้าวโอ้โหเสียอันครับเสียอัน นี่ครับ เอาอ๋อเปลี่ยนตัวครับตอนนี้ ไปต่อครับ เตะขึ้นมาโมงอุ้ยเซฟจอจอ เอา ไปครับไปแล้วเสียอันเสียอันเสียอันโอ้ยมองเข้าไปเสียอันไม่ทัน เอา อย่างไงโอ้โห นี่ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบอล VIP แต่ก็เล่นเต็มที่ครับเพราะเด็กๆดูเยอะครับ นี่ครับเสียอันครับเสียอันเสียอันนี่ส่งบอลสั้นๆมาโอ้โหโดนหวดทิ้งไป อ่ะทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมาเกี่ยวไว้ได้ ไปต่อครับ นี่ครับเตะติดครับ หวดเข้าไปเอายังไงครับไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับ เอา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  ยิงหัวติดนะครับตอนนี้ ไปต่อครับเพื่อนครู ยิงไปชนเสาโอ้โห เคลียร์ออกไปได้ครับ โอ้เกือบจะโดนประตูตีเสมอครับยังดีที่หลวงพ่อเสาช่วยเอาไว้ครับแล้วก็เคลียร์ออกไปได้นะครับ เอาเตะมุมครับของ เพื่อนครู เล่นสั้นๆครับ เอาทำอย่างไรยิงไปเลยเรียบร้อยโอ้โห นี่ครับและก็หมดเวลาเลยครับในครึ่งแรกครับโอ้โหนี่ครับเด็ดขาดไปเลยครับเสียอันเบอร์เก้าสิบเก้าครับทำให้ตอนนี้ครึ่งแรกผ่านไปครับเพื่อนครูเด่นชัยก็เสมอกับ ซี ที หนึ่งสองห้าอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และย้ำอีกทีนึงนะครับว่า วันนี้เราอยู่ที่เด่นชัยครับส่วนวันพรุ่งนี้กลับไปในเมืองครับก็ออกนอกเมืองนิดนึงนะครับไปที่ทุ่งโฮงครับสนามฟุตบอลเทศบาลตำบลทุ่งโฮงนะครับก็กับ พิเลียไล Kids for Mom สองพันยี่สิบห้า เตะนี้เพื่อแม่นะครับกับ บอลสิบเอ็ดคนรุ่น ยู สิบสี่ นัดกระชับมิตรนะครับห้าทีม ที่ต้องบอกว่ามีทั้งสองทีมครับจากจังหวัดแพร่ครับแล้วก็ยังมีทีมจากต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นทีเคน่านวอริเออร์นะครับแล้วก็โรงเรียนสวนกุหลาบวิไลเพชรบูรณ์แล้วก็อีกหนึ่งทีมนะครับนั่นก็คือพิษณุโลก เอฟ เอ นะครับติดตามกันได้นะครับในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ สิบสิงหาคมครับสดจากสนามฟุตบอลเทศบาลตำบลทุ่งโฮงครับถ่ายทอดสดทาง BEWZONE Channel นะครับแล้วก็ยังสามารถเจอพี่เคนด้วยนะครับพี่เคนก็จะไปด้วยเช่นเดียวกันครับ One Hand Photo นะครับก็ไปติดตามกันได้ครับมีทั้งรูปมีทั้งถ่ายทอดสดครบเลยนะครับ ถ่ายทอดสดก็ BEWZONE ครับถ่ายรูปก็ One Hand Photo ครับ ติดตามกันได้ครับ เอาละครับโอ้โหรับบอลไปได้ครับ เตะขึ้นมาครับ ไปครับ เคลียร์ทิ้งเอาบอลครับบอล เฉียดไปครับ เอาละครับตอนนี้ทั้งสองทีมก็ลงวอร์มกันแล้วนะครับเตรียมความพร้อมครับ เอาเอาบอลมาทุกทิศเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์บอลก่อน เคลียร์บอลก่อนครับเคลียร์บอลก่อนครับ ไปครับ แต่ขึ้นมาครับ ติด เอาเอาเอา โอ้โหนี่ครับ จัดเต็มครับ ถึงแม้จะบอกบอล VIP ก็จริงครับแต่ว่าโอ้โหใส่กันเลยครับ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าทุกแมตช์ในการแข่งขันวันนี้ครับไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังจริงๆครับเรียกว่ามันสุดๆกันไปเลยครับ ไปครับนี่ครับส่งบอลมาครับ ลองจริงครับโอ้โหเรียบร้อยครับเอาละครับแซงแล้วครับเพื่อนครูเด่นชัยครับโดยหมายเลขสิบสี่ของเพื่อนครูครับ สองประตูต่อหนึ่งแซงไปแล้วครับ โอ้โหปล่อยให้ ซี ที หนึ่งสองห้านี่ขึ้นนำไปก่อนครับและจากนั้นก็แซงเลยครับ ไปครับ นี่ครับต่อบอลมา ลุยกันต่อครับ เอาติดครับไปแล้วครับตอนนี้นี่ครับส่งบอลเอามีแฉลบโอ้โหเคลียร์ยังไม่ไปไหนเสียอันเสียอันแล้วก็โอ้โห ใครเห็นก็ว่าเข้าช็อตนี้เฉียดออกหลังเฉยเลยครับ โอ้โห พลาดโอกาสอย่างน่าเสียดายครับสำหรับเพื่อนครูครับ อ่าบอลบอลมาแล้วครับบอลมาแล้วครับเคลียร์ออกไปก่อนครับอ่า ไปครับไปต่อครับนี่ครับเตะเข้าไปครับ ไปครับวิ่งแล้วครับ เสียอันครับมีฉลับหน่อยครับแล้วก็โอ้เสียอันครับโอ้โห เอาอีกแล้ว โอ้โหเอาอีกแล้ว โอ้โหเอาแล้วครับ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เอาไปครับ นี่ครับ โอ้โหผ่านไปโอ้ยติดครับโอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษามวยแล้วเสยไปคางแล้วครับ เอายังไงดีครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับสังเกตเห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้ครับเห็นน้องๆนันดีรัตน์แล้วก็ท่าข้ามนะครับนี่ครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละโรงเรียนครับแต่เป็นเพื่อนกันได้ครับนี่ครับ แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพที่ดีนะครับคือแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของเกมการแข่งขันนะครับแต่ว่ามิตรภาพยังคงแน่นแฟ้นเสมอครับ นี่ครับ มิตรภาพดีๆเกิดขึ้นได้ครับเรื่องของฟุตบอลแบบนี้ครับ ก็ขอให้แบบว่าเรื่องของมิตรภาพดีๆขอให้แบบว่า แน่นอนครับ เพื่อนกันนี่แหละครับ ถึงแม้จะอยู่ต่างสถาบันครับอยู่ต่างโรงเรียนครับแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ครับ คือต้องบอกว่าการแข่งขันนี่ใส่กันเต็มที่ครับแต่ว่าเมื่อจบการแข่งขันทุกอย่างคือเพื่อนกันนะครับ เรียบร้อยโอ้โหเก็บตกครับอันนี้เก็บตกเลยครับ ซี ดี หนึ่งสองห้าครับโอ้โห สองประตูต่อสองครับตีเสมออย่างไว เก็บตกเลยครับช็อตนี้ อ่ะตามกันต่อครับท่านผู้ชม เสียอันครับเตะไปครับรับบอลไว้ได้ครับโอ้โหนี่ผู้รักษาประตูของ ซี ที หนึ่งสองห้า มั่นใจมากเลยครับไม่ใส่ถุงมือเลยนะเซฟด้วยมือเปล่านะครับ ไปต่อครับ นี่ครับ อ้าว หวดเข้าไปครับนี่ครับ ไปครับ อ้าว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 มาแล้วโอ้โหโด่งไป เหลือไม่ถึงห้านาทีแล้วครับอย่าไปทีว่าคู่หน้าจะไปรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองนะครับระหว่าง โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมกับรองวิทยานะครับคู่ต่อไปนะครับจบจากคู่นี้ก็คู่ต่อไปเป็นรอบรอง ยู สิบสาม นะครับทีมไหนชนะไปเจอกับนารีรัตน์นะครับที่รอชิงอยู่แล้วครับ โอ้โหไม่ได้ลุ้นอะไรครับช็อตนี้ เอา ไปต่อครับ เอาจับบอลได้ลองเจงเรียบร้อยพลิกไปพลิกมาครับคู่นี้ครับ ซี ดี หนึ่งสองห้า เอาละครับแซงอีกครั้งหนึ่งครับสามประตูต่อสอง เอาไปต่อครับนี่ครับเตะติดกำแพงครับ เอายังไงดีครับตอนนี้ครับ ไปต่อครับ นี่ครับไปแล้วครับ ซี ที หนึ่งสองห้าโอ้โห นี่ครับเครื่องแรงครับน้ำมันเหลือๆเอาเอาเอาโอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ นี่ครับบอกว่าเครื่องแรงครับน้ำมันยังเหลือครับ บอกสบายสบาย นี่ครับติดครับอ้าวได้ทุ่มบอล สำหรับเพื่อนครู มาแล้วครับบอลมาแล้ว เอาละครับคู่ต่อไปนะครับตอนนี้ก็เชื่อว่าก็น่าจะพร้อมแล้วครับนี่ครับตอนนี้พร้อมแล้วครับสำหรับรองวิทยาแล้วก็โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนะครับ คู่ต่อไปครับ เตะขึ้นมาครับ ออกครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา เอายังไงครับเกี่ยวได้ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ออกครับไปหาโค้ชตี้เลยครับ เอาละครับยังไงดีครับไปแล้วครับ จับบอลได้เอา ส่งบอลมาครับเอาเสียอันครับเอาลุยแล้วครับเสียอันครับเสียอันไปแล้วไปแล้วไปแล้วติดครับ คู่หน้าอย่าลืมนะครับต่อจากคู่นี้เลยนะครับรองวิทยากับไผ่ล้อมนะครับคู่หน้าครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงครับโอ้โหรับบอลไปก่อนเลยครับ เอา ซี ที หนึ่งสองห้าครับลุยต่อครับ ยิงข้ามคาน ไปเลยครับโอ้โห หวดขึ้นมาครับ เอาแล้วครับยิงเรียบร้อยอ้าว โอ้โหเพื่อนครูครับตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามครับ โอ้โหปัญหาคือ ถ้าเสมอกันทั้งสามคู่แล้วครับ VIP ถ้าเสมอกันสามคู่จะทำอย่างไรนะครับคราวนี้ เอาแล้วครับ นี่คู่แรกก็เสมอครับถ้าคู่สองเสมอนี่และคู่สามเสมอนี่โอ้โหเรียกว่า เก่งทั้งสามทีมครับ ออกหลัง หมดเวลา เป็นอันว่าเพื่อนครูเด่นชัยก็เสมอกับ ซี ดี หนึ่งสองห้าไปสามต่อสามครับเอาเดี๋ยวยังเหลืออีก VIP หนึ่งคู่นะครับก็คือ ซี ดี หนึ่งสองห้ากับ เจ อาร์ Furniture ครับ